มีแฟนคลับกิเลนผยองของเราเรียกร้องนะฮะ อยากให้แอดจับพี่วงวงศกรชัยกุลเทวินมาพูดคุยบ้างนะครับ ในส่วนของนักเตะอะคาเดมี่หลายต่อหลายคนที่ถูกดันขึ้นมาชุดใหญ่เนี่ยแอดก็ได้มีโอกาสพูดคุยมาหลายต่อหลายคนละ คราวนี้ก็ลองจับพี่วงวงศกรชัยกุลเทวินมาพูดคุย แก้คิดถึงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องราวของเขา รวมไปถึงเทคนิควิธีคิดของวงวงศกรชัยกุลเทวินกันนะครับ ตามมาชมกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ ก็ไม่ค่อยได้คุยกับน้องวงสักเท่าไหร่ เอฟ ซี ก็ถามหาเยอะเลยจับพี่วงมาพูดคุยกันหน่อยนะ อันนี้ก็ได้จับพี่วงมาแล้วนะฮะ วงครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศภายในทีม หลังจากก่อนหน้านี้ โอ้โห พุ่งปี๊ดเลย แล้วก็สะดุดสองนัด
ก็ ก็ ก็ดีครับพี่ เพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนแบบว่าทีมกำลังลงตัวครับ แต่หมายถึงว่ารอแค่แบบจังหวะโอกาสจบ
อืม
หรือแบบพวกแทกติก อะไรอย่างเงี้ย บางทีเรายังมีช่องโหว่อยู่
อืม
อะไรเงี้ย
อืม ครับ วงเองก็รอโอกาสอยู่ด้วย
ก็ ก็รอโอกาสครับผมก็ให้
เออ
ให้ เขาเรียกว่าอะไร ให้สิทธิ์ของโคชเสียมากกว่าใช่
ใช่ครับ ยังไงแล้วเราก็เต็มที่เสมอ เราพร้อมเสมอ หยิบจับเราเมื่อไหร่ก็ได้ การเทรนนิงเป็นยังไงบ้าง
ได้
บางทีพี่จะเห็นว่า training เช้า training เย็น
ก็ ก็จะมีช่วง ช่วงที่ตอนนี้คือพัก ใช่ไหมครับ
อืม
คือเหมือนแบบว่าพักพวก พักยาวหน่อย อะไรเงี้ย ก็จะมีแบบพวกอัด
อืม
อัดเวตช่วงเช้าซ้อมแทกติกช่วงเย็น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อย่างโค้ชมาริโอเอง training อะพี่ไม่ได้ไปดูรายละเอียดในช่วง training เท่าไหร่มันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เล่นบอลกับพื้นเพิ่มมากขึ้น หรือว่าเล่นกับทีมเพิ่มมากขึ้น
ก็ ก็เหมือนว่าเอาแบบว่า เขาเรียกว่าให้แบบเราใจเย็น ๆ คือปรับเปลี่ยนจากการโยนให้
อืม
ดีเลย์ มากเกินไปในช่วงของยุคกาม่า
อืม
ก็จะปรับเปลี่ยนเป็นลูกเท้าต่อเท้ามากกว่า
อืม
ก็เหมือนว่าความเข้าใจของทีม คือแบบช่วยกันเล่น ช่วยกันขยับคนละนิด อะไร
อืม ๆ ครับ ก็วงเองก็อาจจะต้องปรับด้วย เพราะว่าพี่เห็นสมัยก่อนที่ ที่เด่นมากๆเลย ยืมตัวเนี่ยจะ วงจะเป็นคนวางบอลแม่นมาก อยู่ตราดอยู่โคราชช่วงแรกอะไรเงี้ย แต่ทีนี้พอมันเป็นบอลต้องเชื่อมเกมอะไรเงี้ย มันก็ต้องปรับตัวเองด้วย
ก็ ก็ ก็มีบ้างครับผม ใช่
เออ
ครับ
ครับ นอกสนามเป็นยังไงบ้างฮะ จะเห็นว่าหลังๆเนี่ย ตอนแรกๆอาจจะเขินๆหน่อย แต่หลังๆนี่ก็จะมีเม่นละ อ่า
ก็ ก็ ก็รู้สึกดีครับ มีเพื่อนเยอะมากขึ้น อะไรงี้ ก็รู้สึกดีครับผม ก็ ก็คุ้นเคยกันอยู่ อะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ก็ ก็สนุก เพราะว่ามีเพื่อน มาจอยเยอะขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
อา
ครับ
ครับ มี แอกทิวิตี ร่วมกันเยอะขึ้นไหมครับ?
ก็ ก็เยอะอยู่ครับ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้พี่ชามาอยู่หลังกล้องนะครับดูวงสัมภาษณ์อยู่
ครับ
มีอะไรเมาท์ถึงพี่ชาไหม?
มันเสือยิ้มยากครับ แต่จริง ๆมัน
เสือยิ้ม
มัน มันก็ไม่ยากอะไรขนาดนั้นหรอกครับ
ครับเขาจะยิ้มเรื่องอะไรครับ?
ครับผมมันก็ ก็เรื่องเล่นมุก เล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบตาม ตาม เขาเรียกว่าอะไร ตามเพื่อนฝูง อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จะเฮฮากันมาก
ครับ เราเจอพี่ชาเราจะเรียกเขาว่าอะไร?
ไอ้ดอยครับ
<laughs>
ดอยเจครับ ดอยเจ
ดอยเจ ดอยเจ
ครับผม
เอ็ม จี แล้วคนอื่นเขาจะเรียกวงว่าอะไร?
เรียกเอ๋อครับ
อืม ขอขยี้หน่อย
<laughs>
ทำไมมันถึงเอ๋ออะ?
ไม่รู้ ไม่รู้ เหมือนเขาว่าผมแบบ เหมือนแบบบางทีชอบแบบเหม่อ หรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า อะไร
แล้วเหม่อจริงไหม?
ก็ไม่นะ แต่เพื่อนแบบว่าเรียกติดกันมานานแล้วใช่ครับใช่
<chuckles> ตั้งแต่เด็ก ๆ ใช่ไหม เออ ครับ แล้วทรงผมพี่เห็นว่าเป็นเอกลักษณ์เลย คือมันต้องมีสี มีสีอย่างงี้ตลอด หลายคนบอกว่ามาเจอพี่ข้างนอกนะ เนี่ยเหตุผลที่วงไม่ได้ลงสนาม เพราะว่าทำสีผม พี่บอกไม่เกี่ยวกัน <chuckles>
คือสีผมเนี่ย คือผมชอบ ผมคือชอบ Antoine Griezmann นะ แล้วเมื่อก่อนคือใช่ครับ
อืม อ๋อ อองตวนกรีซมันน์
คือเมื่อก่อนเขาอยู่ อยู่ที่ แอต Atletico Madrid แล้วเขา
เออ
ย้อมสีออกขาว ๆ ทอง ๆ ยุคหนึ่ง
เออ
ช่วงหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม
แล้วก็เลยทำตามเขา
อ๋อ เพิ่งจะรู้ ทำไมถึงชอบอองตวน
เขาเป็นกอง กองหน้าที่ร่างเล็กครับแต่สามารถแบบจบสกอร์เฉียบคม
อืม
และแบบวิธีการเลี้ยง อะไรอย่างเงี้ย ดีครับ
ครับ แปลว่าวงเองก็ชอบที่จะเล่นแบบมิดฟิลด์กึ่งรุกมากกว่า
ใช่ ใช่ครับสไตล์
เออ
สไตล์นั้นครับ
ครับ แล้วรอยสักอะครับ มี มี มีความหมาย มีอะไรอย่างงี้บ้างไหม?
ไม่ครับ ชอบ ชอบเฉย ๆ ครับพี่
อืม แต่เดี๋ยวนี้มันนักบอลหรือ
ใช่
อ ศิลปินระดับโลกเขาก็จะสักกันหมดแล้ว มันคือศิลปะบนเรือนร่างนะ ฝากอะไรถึงน้อง ๆ หน่อยครับวง เพราะพี่เห็นว่า Gen ใหม่ของเมืองทองตอนนี้มันเป็นน้อง ๆ ที่เติบโตขึ้นมาจากอะคาเดมี สมัยก่อนน่ะโอเค มันเบียดยาก แต่สมัยนี้มันพอมีทางที่จะเบียดขึ้นมาได้อย่างวงเองก็ต้องถูกโยกไปสารพัดโยกอะ
ครับ
แต่อายุยังน้อยอยู่
ใช่ครับ ครับผม
มันยังไม่ถึงจุดที่ต้องพีก แต่หลายคนที่เป็นเด็กอะคาเดมีอาจจะมองว่า โอ้โฮ แบบ <tsk> เป้าหมายอยู่ตรงไหน อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็อยากให้น้อง ๆ คือแบบไม่ต้องคิดมาก อะไรเงี้ย เพราะว่า
อืม
คือเราซ้อมไป ทำหน้าที่ของเราในการซ้อมให้มันดีที่สุด อะไรเงี้ย แล้วผลของการแข่งขัน หรือว่าเวลาที่เขาเลือกนักเตะผู้เล่น หรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องให้สิทธิ์โคช
อืม
คือเรามีความ คือมีความพร้อมไว้ตลอดดีกว่าครับอย่าไปคิดอะไรเยอะ
อืม
คือ ส ตั้งใจซ้อม อะไรเงี้ยครับผม
ครับ แล้ววงมีวิธีตัดปัญหาส่วนตัว ปัญหาเคร่งเครียด ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย กับการฝึกซ้อมตัดยังไง?
ก็เหมือนว่าไม่ ไม่ต้องเครียดดีกว่าพี่ เพราะว่าคนเรามันเครียดไป
<chuckles>
คือคนเราเกิดมาต้องมีความสุข
เออ
ผมมองว่าถ้าเกิดเรา มันมีไหม ถามว่าโมเมนต์หนึ่งมัน มันมีนะครับ ทุกคนมีความเครียดหมดแต่
อืม อืม
แต่เราต้องพยายามสลัดมันออกให้ได้ แล้วแบบว่าคิดวิธีแก้ปัญหา แล้วแบบว่าเอา เอาความคิดอย่างเงี้ยมามุ่งมั่นในการซ้อมดีกว่า
อา ครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวรอโอกาสของวงนะครับ พี่คนหนึ่งที่พร้อมจะซัปพอร์ต วงศกร ชัยกุลเทวินทร์
ครับ
โอเคสู้
ครับผมครับผม
ๆนะครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับ โอเคครับ Thank you ครับ
แอดก็ยังเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจวงวงศกรชัยกุลเทวินนะครับในการพิสูจน์ตัวเองกับทีมชุดใหญ่นะครับโอเคตอนนี้โอกาสในการลงสนามของเจ้าตัวอาจจะน้อยกว่าเพื่อนสักนิดหนึ่งนะฮะแต่แอดเชื่อว่าถ้าเกิดมุ่งมั่นตั้งใจและก็ไม่ยอมแพ้ วงวงศกรชัยกุลเทวินจะกลับมาเป็นตัวหลักของสโมสรกิเลนผยองของเราในเร็ววันนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับภายใต้การทำทีมของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นี่แหละครับอ่ะให้กำลังใจวง แล้วก็น้องๆอีกหลายคนนะฮะที่อาจจะยังไม่ได้รับโอกาสในช่วงนี้สู้ๆนะครับ แอดเป็นกำลังใจให้แล้วก็เชื่อว่ามีแฟนคลับ เอส ซี จี Muangthong United ของเรา หลายต่อหลายคนเป็นกำลังใจให้ด้วยเช่นกันล่ะครับ